อ้าวตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนเรามากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผู้ชมหลังจากที่เรามีการให้วีซ่าจีนกับนักท่องเที่ยวนะฮะก็คือยกเลิกการให้วีซ่าแล้วก็จริงๆเราจะมีการยกเว้นให้เป็นระยะยาวเลยแต่ล่าสุดคุณผู้ชมมันมีเหตุระทึกที่ภูเก็ตครับนี่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตไม้ขาวไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่รับบาดเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุรถบัสพลิกคว่ำบนถนนเทพกษัตรีฝั่งขาออกนอกเมืองภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวจีนไกด์นำเที่ยวแล้วก็คนขับรถรวมทั้งผู้ช่วยคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยรวมกว่า ยี่สิบ คนนะครับสอบสวนทราบว่ารถบัสคันนี้ไปรับนักท่องเที่ยวจีนพร้อมไกด์นำเที่ยว สิบแปด คนครับจากโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อจะไปส่งที่ท่าเรือเพื่อไปเกาะซิมิลันจังหวัดพังงาพอถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้ถนนมันเป็นทางโค้งรูปตัว เอส ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงบนถนนนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบ รายเนี่ยนะครับเบื้องต้นตำรวจก็เตรียมสอบปากคำคนขับรถแล้วก็ไกด์นำเที่ยวด้วยเพื่อสาเหตุแล้วก็ประสานกงสุลจีนประจำจังหวัดภูเก็ตให้รับทราบรวมทั้งการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาด้วยเพราะว่ากลายเป็นผู้บาดเจ็บนะฮะในขณะที่มาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้นะครับผม
ค่ะ